Goes on the attack,
เตรียมตัวให้ พร้อมสำหรับ
bringing the evil mage to his knees.
เกม Action RPG แก้ปริศนาที่ไม่เหมือนใคร
Now I shall bonk you on the head
ด้วยพลังแห่ง ฤดูกาล ของ Ary
and lock you away forever.
จะละลายหัวใจของผู้เล่นได้ไหมนะ
Ah!
เชิญรับชม รีวิวนี้ได้เลยครับ
A bonk on the head! My one!
เกมนี้เป็นเกมสำหรับครอบครัวจริงๆ ตามชื่อเกม ตัวเอกของเราคือเด็กหญิงตัวเล็กๆ ชื่อ Ary ด้วยความช่วยเหลือของคริสตัลทั้ง 4 เธอสามารถจัดการกับฤดูกาลได้ เกมนี้นำความสามารถในการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลนี้มาใช้ในการแก้ปริศนาได้อย่างชาญฉลาด ด้วยกราฟิกที่มีสีสันสดใส ฉาก cutscene ที่น่ารักและดนตรีที่ไพเราะ เกมนี้จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กๆ กล่าวได้ว่าเกมดังกล่าวให้ความท้าทายอย่างมากสำหรับนักเล่นเกมผู้ใหญ่ด้วย ปริศนาที่ท้าทายพอให้เราขบคิดอยู่หลายนาที บางครั้งก็สับสนว่าจะไปทางไหนดี แม้ว่าจะเป็นเกมแบบเล่นคนเดียวที่ไม่มีหน้าจอแยก แต่ผมก็คิดว่ามันจะดีนะ ถ้ามีใครสักคนมาร่วมไขปริศนาไปด้วยกัน ปริศนาในเกมนั้นจะเป็นปริศนาเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม ปริศนาทุกตัวเชื่อมโยงกับการจัดการกับฤดูกาล ต่าง
Stay out of it.
But Mom, what if the hyenas had this?
ๆเนื้อเรื่องเป็น ส่วนที่สำคัญของ Ary
This means Flynn could be alive, doesn't it?
เมื่อฤดูกาล หยุดชะงักลงและพ่อ ของเธอ
I'll go to the emergency meeting.
ผู้พิทักษ์ฤดู หนาว
The Guardians could help search for Flynn.
ไม่สามารถ ไปร่วมประชุมสภาได้ Ary ก็อยากจะไปแทนเขา
No, Ary.
แม้ว่าแม่ของเธอจะไม่
Impossible.
อนุญาตและบอกว่ามันไม่ใช่
I know.
ประเพณีที่เด็กผู้
I'm sorry I doubt.
หญิงจะเข้าร่วมนะ แน่นอน Ary ไม่ฟัง จากนั้นเธอก็สวมเสื้อผ้าของพี่ชายเพื่อปลอมตัวเป็นเด็กผู้ชาย และเธอก็ออกไปผจญภัย พวกผู้ใหญ่ดูถูก Ary ตลอดเวลาและบอกเธอว่าเธอทำอะไรไม่ได้หรอก แต่นางเอกผู้ดื้อรั้นของเราไม่ยอมน่ะสิ เรื่องราวจึงเกิดขึ้น ความกล้าของเธอเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ถูกบอกว่าเธอทำอะไรไม่ได้ เช่นเดียวกับพ่อของเธอที่ต้องการช่วยปกป้องคริสตัลแห่งฤดูกาลและคืนความสมดุลของสภาพอากาศ ในการเดินทางของเธอ เธอจะต้องผ่านหลายพื้นที่ตั้งแต่ทุ่งหญ้าเขียวชอุ่มไปจนถึงเมืองและดันเจียนที่เต็มไปด้วยปริศนา วิธีการเล่นแนวเกมนี้จะคล้ายกับเซลด้า นั่นคือการผสมผสานระหว่างการสำรวจ ปริศนา แอคชั่น และการต่อสู้ เราสามารถค้นหาไอเทมใหม่ๆ หาเงินเพื่อใช้จ่ายในร้านค้าและของสะสมอื่นๆ หรือเพิ่มพลัง แม้ว่าจะมีการต่อสู้อยู่บ้าง แต่เวลาส่วนใหญ่กว่า 90% ถูกใช้ไปกับการไขปริศนาด้านสิ่งแวดล้อม เมื่อมีศัตรู เราก็สามารถวิ่งหนีพวกมันไปได้ เพราะสู้ไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา การต่อสู้ก็ไม่ได้ยากอะไร แค่ฟัน ฟัน แพรี่ และก็หลบ ภาพในเกมอาจจะดูตกยุคไปสักหน่อย หรือเป็นเพราะว่าเงินทุนไม่พอกันนะ เหมือนเกมในยุค PlayStation 2 น้ำที่ดูแปลกๆ กราฟิกที่ดูหลงยุค ตัวละคร NPC ที่ดูแข็งๆ ไม่แปลกใจเลย เราจะเจอจุดบกพร่องและบั๊กตลอดทั้งเกม เกมนี้ซึ่งมีนักพัฒนาเพียงแค่ 5-10 คนเท่านั้น ทำได้ขนาดนี้ผมก็ว่าเก่งแล้วนะ หากเราเล่นให้จบอาจใช้เวลาไม่เกิน 10 ชั่วโมงก็เป็นได้ เกมนี้เหมาะสำหรับครอบครัว เหมาะสำหรับเด็กๆ น่ารักน่ารักสดใสสดใส ไม่เหมาะกับเกมเมอร์แนว hardcore กราฟิกที่ดูตกยุค gameplay ที่เล่นง่ายๆ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรดีนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ